สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีนะคะ วันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ ใครที่มีผิวหน้ามันเหมาะมากๆเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ จะช่วยเรื่องสิวฝ้ากระจุดด่างดำลดความมันบนใบหน้าได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ โอเคค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนอ่าส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นสมุนไพรขัดหน้านะคะ ทุกคนตัวนี้มีขายตามเซเว่นเลยนะคะ ซึ่งสมุนไพรตัวนี้นะคะเขาจะช่วยเรื่องสิวฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เราจะใช้สมุนไพรพอกหน้าอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ เขาจะกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นดินสอพอง ดินสอพองแบบนี้หาซื้อได้ตามเซเว่นเลยนะคะ ก็จะเป็นชนิดบดละเอียดมาแล้วนะคะ ทุกคนในส่วนของดินสอพองนะคะ ก็จะช่วยควบคุมความมันได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เราจะใช้ดินสอพองอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นนมรสจืดนะคะ หรือใครจะใช้เป็นน้ำเปล่าน้ำแร่ได้เลยนะคะ ทุกคนในส่วนของนมก็จะช่วยทำให้ผิวของเราเนียนนุ่มช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ เราจะใช้นมอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชา หรือกะเอาตามปริมาณที่เราทำเลยนะคะ เราไม่ทำข้นหรือไม่ทำเหลวนะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เราไม่ต้องทำข้นหรือไม่ทำเหลวไม่แนะนำให้ทำเก็บนะคะ ทุกคนให้ทำใช้ครั้งต่อครั้งพอนะคะ นี่เลยนะคะ ทำแค่นี้ก็เหลือล้นแล้วนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ ทุกคนมีแปรงใช้แปรง ไม่มีก็หลังช้อนอย่างที่เคยพาทำเลยนะคะ มีอันไหนใช้อันนั้นไม่ต้องซีเรียสนะคะ ทุกคนในส่วนผสมนะคะ ทุกคน เราสามารถใช้ตัวอื่นมาปรับมาปรุงมาแต่งได้เลยนะคะ ซึ่งสูตร ดี ไอ วาย ไม่ตายตัวนะคะ เราไม่มีสมุนไพรตัวนี้เราสามารถเอาสมุนไพรตัวอื่นมาแทนได้เลยนะคะ ตามสภาพผิวหน้าของเราตัวไหนที่เราใช้แล้วเราไม่แพ้นะคะ ทุกคนหามาใช้ได้เลยนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนสูตรได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนให้เราพอกแบบนี้นะคะ เย็นหน้ามากๆเลยค่ะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาที หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ ขอแนะนำสินค้าอีกตัวหนึ่งที่อยู่ข้างหลังนะคะ ทุกคนเขาเป็นนาร่าคอลลาเจนนะคะ ทุกคนซึ่งเป็นสินค้านำเข้าจากประเทศอเมริกานะคะ เขาจะช่วยในเรื่องผิวผมเล็บกระดูกนะคะ ใครที่ผมหงอกก่อนวัยริ้วรอยก่อนวัยนะคะ ผิวเหี่ยวๆย่นๆผิวไม่เต่งผิวไม่ตึงนะคะ นาร่าคอลลาเจนตัวนี้ช่วยช่วยได้เลยนะคะ ซึ่ง ใครที่มีกระดูกตรงหัวเข่าก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บกระดูกไม่แข็งแรงนะคะ คนเราอายุเลขสี่ขึ้นแล้วนะคะ เราต้องบำรุงแล้วนะคะ ข้างในเรานะคะ ทุกคนใครสนใจทักมาได้เลยนะคะทักข้อความเพจมาได้เลยนะคะ คนไทยสะใภ้อิตาลีแฟนเพจนะคะ ส่งทั่วไทยทั่วโลกเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ